ไป ไป
ว่ายน้ำนะคะ เป่าเป้ว่ายน้ำกับพี่เบลเอากระโดดมาหาพี่เบล
หนึ่งสองสาม เอายังไม่ทันได้กระโดดเลยร่วงแล้ว อ่ะว่ายมาว่ายมาว่ายมาค่ะว่ายมาเร็ว อ่ะ ไปกระโดดไปกระโดดไปกระโดด เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมเอาโฟมไหม เอาโฟมไหมคะ อันนี้ไหมคะ
เป่าเป้มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วว่ายมา
อ้าวไม่เอา ว่ายไปหาป้าเร็วว่ายไปหาป้าเร็ว
ดูว่ายเองโอ้โหลอยคอลอยคอ
อ่ะพลิกตัวพลิกตัวพลิกตัวทำไงคะ
ลอยลอย อ่ะเอาคว่ำลงไปเออ
เราไปดำเอง
ใช
เราไปดำ
่
เก่งมากเลยค่ะ ไปหาป้าเปิ้ลเร็ว
พอมันอย่างนี้ปุ๊บลูกก็พลิกพลิกพลิก ลูกทำเองฝึกฝึก
เอา
ฝึกมีขี้มูกเช็ดออกหน่อย
ไหน ไหนเช็คที่โบก
เก่งไหมล่ะ
โอ้โห
เป่าเป้ทานอะไรคะเนี่ย ทานอะไรคะ
อุ๊ยไม่เข้าเลยค่ะคุณป้าคะ
ว่ายน้ำเสร็จ ให้กินมักกะโรนีต้มไม่กิน กินข้าวไม่กินร้องโวยวายนะคะจะกินนมกับคอน อย่างเงี้ย ได้ไหม
ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
เดี๋ยวต้องกินข้าวนะ
หก
แต่เดี๋ยวต้องทานข้าวนะตกลงไหมแต่เดี๋ยวต้องทานข้าวแล้วนะคะตกลงไหม ต้องตอบก่อน ตกลงค่ะ ไม่อะบ้านป้าอยู่ไหนคะเนี่ย จำได้ไหม
อยู่ไหนคะ
ก็เลยไป
กลางใหญ่ไหมโอเค
คำใหญ่ไป คำใหญ่ไป